การให้ของเราแม้จะเล็กจะน้อย แต่เรามีน้ำจิตน้ำใจในทานของพวกเรา คนรวยอาจจะบริจาคทานนั้นเป็นแสนเป็นล้าน ไม่เป็นไร เขาเป็นคนรวย ใช่ไหม ใช่ เราเป็นคนจน เราก็ทำธรรมดาตามหน้าที่ของเรานี่แหละ 100 บาท 200 บาท 20 บาท 5 บาท 10 บาท แต่น้ำจิตน้ำใจของพวกเรานั้นมากมายก่ายกอง นัตถิจิตเตปสันนัมหิ อัปปกานามะ ทักขิณา พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ว่า ถ้าจิตเลื่อมใสแล้ว บุญชื่อว่าน้อยย่อมไม่มี ถ้าเรามีจิตเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา แม้จะเล็กจะน้อย บุญนั้นไม่มีคำว่าน้อย ศรัทธาคือความเชื่อ ศรัทธาคือความเลื่อมใส ศรัทธาพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ในครั้งพุทธกาลมีมากมายก่ายกองหลายสิ่งหลายประการ กล่าวไว้หลายครั้งหลายคราว พระพุทธเจ้ากล่าวครั้งหนึ่ง ตรัสครั้งหนึ่งเรื่องศรัทธาว่า ศรัทธาของปุถุชน คือคนธรรมดานะญาติโยม ปุถุชนคือพวกเรามีศีลห้านี่แหละ เขาเรียกว่าศรัทธาของปุถุชนที่ยังไม่เข้าถึงกระแสธรรมแห่งโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล ย่อมหวั่นไหวไปตามกระแสของสิ่งนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ปุยนุ่นลอยอยู่ในอากาศ เมื่อลมกรรโชกมาทางทิศเหนือ ปุยนุ่นนั้นก็แตกกระจัดกระจายไปทางทิศใต้ ปุยนุ่นนั้นลอยอยู่กลางอากาศ เมื่อลมกระแทกมาทางทิศใต้ ปุยนุ่นนั้นก็กระแตกกระจัดกระจายไป เปรียบเหมือนกับศรัทธาของปุถุชนคนธรรมดาญาติโยม เมื่อมีกระแสศรัทธานั้นย่อมหวั่นไหว เพราะศรัทธาของเรายังไม่เข้าถึงกระแสธรรมแห่งพระโสดาบัน ถ้าเป็นพระโสดาบันยังไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนะ ไม่ต้องมีทุกข์อีก ไม่ต้องมีภรรยาอีก ไม่ต้องมีสามีอีก ถ้าเป็นพระอริยะเจ้าขั้นอนาคามีขั้นอรหันตะก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก แต่โสดาบันนี่ยังไม่ตกนรก ก็ยังไม่ตกนรก รับประกันได้ว่าบุคคลใดถ้าเข้าถึงโสดาบันในชาตินี้แล้ว ชาติต่อไปรับประกันว่าจะไม่ตกลงไปสู่อบายภูมิ เอาทีนี้เข้ามาสู่ศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใส เราก็หวั่นไหวไปตามกระแสแห่งศรัทธานั้น เช่น มีข่าวอย่างนู้นมา เช่นมีข่าวอย่างนี้มาเราก็เริ่มหวั่นไหวเพราะจิตใจเราเอ๊ะทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทำไมเป็นไปได้อย่างไรเราก็คิดเองในใจแต่นั้นไม่ใช่เรื่องแปลกญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายครั้งพุทธกาลก็เคยมี ครั้งก่อนๆไหนก็เคยมีเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นกฎแห่งธรรมนิยามตา เป็นกฎแห่งกรรมนิยามตา ไม่ต้องเอาก็ได้ ไม่มีใครมาขอให้มันก็เป็นไปเองตามธรรมชาติของมัน เพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเราตั้งมั่นตั้งหลักตั้งสติดีๆให้มีจิตใจมั่นคงมีสติสัมปชัญญะในตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในปัจจุบันนี้เร็วๆนี้ขณะนี้ว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต สิ่งเหล่านี้มันมีมาแล้วในครั้งก่อนครั้งไหนไหนนู่นครั้งต่อไปมันก็จะมี โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่ายุคแห่งความเสื่อมของศาสนาคือยุคแห่งการให้ทาน คนที่ทานมากทานมากทานมากเนี่ยเป็นยุคแห่งความเสื่อมของพุทธศาสนา เพราะศาสนาไม่ได้สอนเรื่องปัญญามากไม่ได้สอนเรื่องปัญญา สอนหยุดส่วนมากก็เป็นทานเป็นศีลแต่ถ้ายุคไหนที่ศาสนาเข้าถึงปัญญายุคนั้นศาสนาจะไม่เสื่อมศาสนาเสื่อมไหมญาติโยมไม่เสื่อม เพราะเป็นนามธรรม
ตะกร้าน้อยมาให้เราอีกวะเนี่ย
แต่สิ่งที่เสื่อมจากศาสนาคืออะไรคนเสื่อมจากศาสนาหัวใจคนเสื่อมจากศาสนา สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของตัวบุคคล เป็นกรรมนิยามตาบุคคลทำเช่นนี้ย่อมได้รับผลเช่นนี้
ด่าเราก็
สิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้คือความตั้งอกตั้งใจ ทำคุณงามความดีว่าเรามีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพุทธกิจของพระองค์5ประการหนึ่ง ออกบิณฑบาตเช้า2แสดงธรรมโปรดญาติโยมในเวลาเย็น3ในเวลาค่ำให้โอวาทแก่พระภิกษุ4ในตอนเที่ยงคืนสนทนาธรรมกับเทวดา5ในตอน ย่ำรุ่ง ใกล้จะสว่างก็ดูเวไนยสัตว์ว่าบุคคลใดสมควรโปรดไม่สมควรโปรดพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตผู้เดียวรองเท้าไม่ใส่ บางครั้งพระองค์ไปคนเดียวบางครั้งพระองค์ไป2คน3คนบางครั้งพระองค์ไปหลายรูปหลายองค์ พระองค์ไปแสดงธรรมบ้างไปบิณฑบาตเสร็จก็แสดงธรรมโปรดธรรมแก่ญาติโยมมีอยู่คราวหนึ่ง ขณะที่พระองค์กำลังบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้านเมืองสาวัตถีนั่นน่ะ ก็มีนายคนหนึ่งชื่อว่านายพาหิยะ แกลงเรือไปเรือมันแตกเรือมันอับปางแกเหลือแต่ อะไรเหลือแต่ตัว ขึ้นมาเมืองสาวัตถีเห็นพระพุทธเจ้าบิณฑบาตอยู่ก็เลยเลื่อมใสศรัทธาเข้าไปทูลนั่งลง แล้วก็ประนมมือกล่าวว่าพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผมเรืออับปางผมลงเรือมาผมเรืออับปางผมมีชีวิตรอดมาได้เพราะบุญของผมผมอยากจะบวช ไปทูลขอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่า นี่โยมมันไม่ใช่การมันไม่ใช่เวลา ถ้าอยากจะบวชจริงๆให้อาตมากลับไปถึงวัดค่อยคุยกันได้ไหม นายนี้บอกว่าไม่ได้ ผมขอบวชนายนี้ทูลขอถึง3 ครั้ง นายนี้บอกว่า ถ้าพรุ่งนี้ผมตาย ผมจะได้บวชหรือ แต่ก็พูดดีนะ พระพุทธเจ้าก็เลยดูตรวจดูพระพุทธเจ้ามีทิพยานมีจักษุอันเป็นทิพย์ตรวจดูไอ้นายคนนี้มันจะตายหรือไม่ตายวะ ก็ตรวจดูโอ้ปรากฏว่า มันจะตายจริงๆนายคนนี้จะตายจริงๆพระองค์ก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นเราจะ บวชให้เธอ เธอจงฟังนะพาหิยะ นายพาหิยะก็ฟังพระองค์ก็เลยบอกว่ารูปก็เป็นสักว่าแต่รูปเสียงก็เป็นสักว่าแต่เสียงวิญญาณก็เป็นสักว่าแต่วิญญาณโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีคือให้ยึดมั่นในสติสัมปชัญญะ พาหิยะฟังธรรม พาหิยะเป็นยังไงทีนี้ นายคนนี้บรรลุธรรม เป็นบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้เลิศในการฟังธรรมอย่างรวดเร็วเป็นผู้เลิศในการบรรลุธรรมอย่างรวดเร็วคือนายพาหิยะนี้ ยังไงทีนี้แต่นี้ เขาไม่มีผ้า เขาไม่มีผ้าจะบวช พระพุทธองค์บอกว่าเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ แค่นี้ แต่ผ้าที่จะใส่ไม่มีเพราะอะไร ชาติที่แล้วเขาไม่เคยให้ทานเลย แม้จะเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ในยุคก่อนไม่มีการเหาะเหินเดินอากาศนะ พระอรหันต์ในการก่อนต้องรักษาธรรมรักษาวินัยนะ ไม่มีคำว่า เหาะเหินเดินอากาศให้คนเห็นนะ พระอรหันต์ในครั้งพุทธกาล นายคนนี้เป็นพระอรหันต์บรรลุธรรมแต่เสื้อผ้าจีวรไม่มีใส่ ยังไงทีนี้เพราะชาติที่แล้วเขาไม่เคยให้ทาน คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจน บัณฑิตชนกลัวยากกลัวจนจึงขวนขวายในการให้ทาน ชาติที่แล้วไม่เคยให้ทาน แต่บุญญาวาสนาบุญญากตาธิการส่งผลให้เขาบรรลุธรรมเพราะเขาได้เจอกับพระพุทธเจ้า เดินไปอยู่กลางทุ่งอะไรญาติโยม เพื่อที่จะไปหาผ้าปรากฏว่ามีวัวประเทศอินเดียเขามีวัว ชนแกตาย ทั้งทั้งที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นี้ในครั้งพุทธกาลก็มี ต่อมาในเวลาเย็น ญาติโยมทั้งหลายก็จะไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันนั้น ไปทีละ2 คน 3 คน ไปทีละ500ไปทีละ100ไปทีละพันถือดอกมือถือดอกไม้ธูปเทียนไปฟังธรรมของพระองค์พระองค์ก็ชี้แจงธรรมให้ฟังว่าธรรมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เช่นตัวอย่างครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนิพพาน บุคคลใดฟังธรรมของตถาคตเรื่องนิพพานบุคคลนั้นจะเป็นผู้ปราศจากความขุ่นเคือง ปราศจากความเศร้าหมองบุคคลนั้นจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานแน่นอนพระองค์บอกอย่างนี้ ญาติโยมฟังไม่เข้าใจ นิพพานคือความดับทุกข์ อนัตตาคือความไม่มีตัวไม่มีตนนั่งอยู่นี้สักแต่ว่าเป็นเราเฉยๆไม่มีตัวไม่มีตนวันหนึ่งมันแตกสลายมันหายไป พระองค์ตรัสอย่างนี้พระองค์แสดงอย่างนี้ ทีนี้ ญาติโยมเหล่านั้นก็ฟังไม่รู้เรื่อง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงโปรดแสดงธรรมให้แก่ข้ากับพวกข้ากระผมพวกแก่กระผมใหม่เถิดเพราะคำว่านิพพานมันสูงเกินไป เพราะว่าพวกข้าพระองค์นั้นยังอยู่กับลูกอยู่กับภรรยาอยู่กับสามีอยู่กับบุตรอยู่ ยังเกี่ยวข้องอยู่กับการครองเรือนอยู่แสดงธรรมใหม่เถิดพระองค์ก็ใจดี เอาอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาจะชี้แจงให้เห็นว่า ศรัทธา ศีลจาคะปัญญาคือธรรมแห่งการเข้าถึงโสดาบัน เห็นไหม ธรรมนี้พระองค์จะตรัสบ่อยๆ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 ไปหาดูในเอกสารตำนานต่างๆพระไตรปิฎกคัมภีร์ฎีกาอนุฎีกาต่างๆจะมีคำว่าศรัทธาศีลจาคะและปัญญาอยู่ตลอด พระองค์แสดงธรรมว่าเอ้าถ้าเธอพวกเธอฟังคำว่านิพพานไม่เข้าใจ เราตถาคตก็จะแสดงคำว่าศรัทธาศีลจาคะปัญญาธรรมเหล่านี้ใครกระทำไว้ในใจมากๆใครมีไว้ในหัวจิตหัวใจคนเหล่านั้นไม่ไปสู่อบาย ญาติโยมเหล่านั้นก็บอกว่าโอ้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกกระผมกระทำอยู่บ่อยๆคำว่าศรัทธาคำว่าศีลคำว่าจาคะคำว่าปัญญานี้ พวกกระผมนี้กระทำอยู่บ่อยๆพระองค์ก็ตรัสกับคนเหล่านั้นว่าโอ้โหดีแล้ว ญาติโยมทั้งหลายเธอกระทำถูกแล้วเธอกระทำถูกต้องแล้วเธอได้ลาภอันประเสริฐนี้คือคำตรัสของพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งพุทธกาล เนี่ยเห็นไหมศรัทธาศีลจาคะปัญญาเป็นธรรมให้ภรรยาสามีอยู่ร่วมกันโดยสันติสุข ชาตินี้ก็อยู่ร่วมกันนะชาติหน้าศรัทธาศีลจาคะปัญญาภรรยาสามีทำศรัทธาให้ถึงกัน ทำศรัทธาให้เท่าเทียมกันทำศีลให้เสมอกันทำปัญญาให้เสมอกันทำจาคะให้เสมอกันชาติหน้าได้พบกันอีกอาตมาไม่ได้ว่าเองพระพุทธเจ้าตรัสไว้ นี่หรือชาตินี้พอละ ต้องมีศีลเท่ากันมีศรัทธาเท่ากันมีจาคะเท่ากันมีปัญญาเท่ากันชาติหน้าก็จะได้เป็นภรรยาสามีกันอีกนี้พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในครั้งพุทธกาลตอนค่ำมาก็แสดงโอวาทแก่ภิกษุภิกษุทั้งหลายก็ไปถามธรรมทำเรื่องอะไรทำเรื่องกรรมฐาน ภิกษุรูปนั้นว่าอย่างนั้นภิกษุรูปนี้ว่าอย่างนี้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานถึงไหนแล้วพระองค์ก็ถามในเวลาค่ำเช่นตัวอย่าง ถามพระอานนท์ว่าอานนท์เธอเจริญมรณสติวันละกี่หน พระอานนท์ตรัสตอบพระพุทธเจ้าอย่างภาคภูมิใจตัวเองว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกระผมเจริญมรณสติ วันละ7 หนพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าว่าอานนท์เธอประมาทอยู่ เราตถาคต รำลึกถึงมรณานุสติคือความตายนะ มรณานุสติทุกๆลมหายใจเข้าและทุกๆลมหายใจออกนะเห็นไหม ในครั้งพุทธกาลแสดงมรณสติ อานาปานสติคือมรณานุสตินั่นแหละระลึกถึงความตาย ทุกๆลมหายใจเข้าออกนี่พระองค์นะแต่พระอานนท์บอกว่า วันละ7 ครั้งวันละ7 คราว พระพุทธเจ้าว่าอานนท์เธอประมาท เราตถาคตระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าและลมหายใจออก นี่ตอนสว่าง อันที่5คือตอนสว่างก่อนจะแจ้งก่อนจะไปบิณฑบาตตรวจดูเวไนยสัตว์ว่าบุคคลผู้นี้ได้ทำศีล ได้รักษาศีลมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าสมัยก่อนนู่น บุคคลผู้นี้ได้ให้ทานมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าสมัยก่อนนู่นมาชาตินี้มาพระพุทธเจ้าสมัยเราตถาคต โคตโมนี้จะได้บรรลุธรรมพระองค์ก็เสด็จไป ไปถึงก็โปรดแสดงธรรม บรรลุธรรมเลยเช่นนางปุณณาเป็นต้น นางทาสีปุณณาเป็นต้นนั่นแหละเห็นไหม วันนี้แสดงเรื่องพุทธกิจของพระพุทธเจ้า5ประการพอสรุปลงได้ว่า1เช้าบิณฑบาต 2ตอน เย็นแสดงธรรมแก่ญาติโยมพุทธบริษัทไปฟังธรรมที่พระเชตวัน ตกจากนั้นไปสรงน้ำห่มผ้าเฉวียงบ่าขึ้นมา นั่งบนธรรมาสน์บนพุทธอาสน์ในอรรถกถาใช้คำว่าบนพุทธอาสน์ พระก็มาฟังธรรม พระก็มาถาม ตอนเที่ยงคืนสนทนาเทวดา ตัดเรื่องมงคล38เป็นต้นยาวไปไม่ได้พูดวันนี้ อันสุดท้ายคืออันที่5คือตอนย่ำรุ่งก่อนสว่างก็จะตรวจดูว่าบุคคลผู้นี้น่าจะบรรลุธรรม บุคคลผู้นี้พอจะบรรลุธรรมเราจะไปโปรด เช่นนางปุณณาทาสีบรรลุธรรมเพราะพระพุทธเจ้าไปโปรด ให้ข้ามนิดเดียวเองก็บรรลุธรรมนั่นแหละชาตินี้ มัน พอดีกับชีวิตของพวกเรา เรามีโอกาสถือว่าอาตมาบอก โชคดีมากที่เรามีโอกาสได้เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม โดยเฉพาะ การให้ทานแม้เราจะให้ทุกวันแล้วก็วันนี้เป็นวันถือว่าเป็นวันพิเศษนะ เป็นวันพิเศษวัน8ค่ำ15ค่ำเป็นวันพิเศษเราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาวิสัยของมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา พระศาสนาไม่ได้เสื่อมแต่บุคคลเป็นตัวเสื่อมและก็หัวจิตหัวใจของพวกเรายังมั่นคงต่อพระรัตนตรัยอยู่ไม่มีคำว่าเสื่อม ท้ายที่สุดแห่งธรรมเทศนา